มาอีกแล้วกับครัวบิ๊กสุรินทร์ครับพี่น้องครับวันนี้เราได้ไหลบัวแดงมาสวยๆปลูกอยู่หลังบ้านนะครับพี่น้องครับวันนี้จะมาทำน้ำพริกกะทิหรือจรัวะโดงของชาวอีสานใต้บ้านผมครับ วิธีการทำไม่มีอะไรยากเลยครับเราก็จะเอาพริกหอมแดงกระเทียมมาคั่วให้หอมๆแบบนี้ให้สุกแบบนี้ครับแล้วก็นำปลาทูที่เราทอดกับปลาทูเค็มนะครับเอามาใส่โขลกก็คือการทำน้ำพริกปลาทูนั่นแหละครับพี่น้องครับแต่แตกต่างตรงที่เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วกับกะทิครับผม นำน้ำพริกปลาทูที่เราโขลกให้เข้ากันแล้วนะครับนำมาคั่วหรือมาผัดกับกะทิแบบนี้เลยครับพี่น้องครับจากนั้นก็เติมน้ำล้างครกพอตามใจชอบเลยครับชอบแบบคลุกคลิกหรือชอบน้ำเยอะน้ำน้อยอันนี้แล้วแต่ทุกท่านเลยครับมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าและก็น้ำปลาหอมๆใส่ลงไปเป็นอันว่าเสร็จแล้วครับ
จรัวะโดงบองปูนภาษาไทยเขาเรียกว่าน้ำพริกกะทิ โอ้พี่น้อง กินข้าวครับวันนี้มาบ้านพ่อตาแม่ยายบ้านตาน้องพลอยยายน้องพลอยนะครับ โอ้ไข่เจียวด้วยนะร้อนๆยั่วๆรอบดึกนี่ไหลบัว
ลองเอาไปทำทานกันดูนะครับน้ำพริกของคนอีสานใต้บ้านผมหวังว่าคลิปนี้หลายคนคงจะคิดถึงเมนูนี้กันละครับ